อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิลลซีลายัฎุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซะมีอุลอาลีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะบะอ์ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับรายการ ฮ็อดไลน์ รอมฏอนวันนี้นะครับ ก็เป็นวันสุดท้าย แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของการจัดทำรายการด้วยนะครับ เอ่อ เราจัดทำรายการมาค่อนข้างจะ เรียกว่า ครบสมบูรณ์นะครับ ในปีนี้นะครับเราถือศีลอด สามสิบวันเต็มนะครับและวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย นะของการ ถือศีลอดของพี่น้องเรานะครับแล้วก็ยังมีพี่น้องเราทั้งในประเทศแล้วก็ทางต่างประเทศนะครับ ลองดูสิครับว่าตอนนี้เรากำลังประสานงานติดต่อกับทาง วิทยากรนะครับ การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การเชิญวิทยากรนี่นะครับก็ต้องเรียนว่า บางครั้งก็อาจจะต้องไปรบกวนท่านนะครับ วันนี้นะครับวิทยากรที่ เรา ได้เรียนเชิญนะครับก็เป็นวิทยากรอาวุโสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมมุสลิมของเรานะครับ ท่านก็เคยเป็นอาจารย์อยู่หลายมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นผู้ที่รับใช้สังคมนะครับในหลากหลายมิตินะครับวันนี้ ท่านก็ให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ท่านอาจารย์ดร ดรอารงค์สุทธาศาสตร์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ว่าอะไรก็ไม่ทราบ
ครับ แหมวันนี้เสื้อเหลืองเลยนะครับ <laughs> ได้ข่าวว่าไปประชุมกันนะไปประชุมมาวันนี้นะฮะ ครับ ก็ วันนี้ท่านได้ยินผมผมค่อนข้างจะ ชัดเจนไหมครับ <laughs> นะ อ๋อ
ลืมบอกลืมบอกลืมบอก
อ่าอ่า อ่า
ชัดเจน
ชัดเจนฮะเดี๋ยวผมก็มัน เสียงมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ของผมนี่นะได้ยินไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อ่า อ่า
เอ่อจะให้ใกล้กว่านี้หรือไง
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง
อ่าตอนเนี้ยตอนตอนตอนนี้ใกล้ไปแล้วถอยหน่อยได้ถอยหน่อยได้นะอ่าครับ
ได้นะโอเคครับอ่า
นะฮะอ่าใจถ้าถ้าถ้าใกล้ไปเนี่ยมันจะไม่เห็นหน้าเต็มนะครับต้องถอยอีกนิดเนี่ยนะครับนะอ่าอย่างเงี้ยได้ยินได้แล้วครับนะครับ
ครับ ครับ
เอ่ออาจารย์ครับ
ครับครับ
เอ่อเราถือศีลอดกันมาปีนี้นะครับเอ่อเรียกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ครบสามสิบวันนะครับอ่าครบสามสิบวันแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องเราจะต้องรับรู้และไม่ควรจะปล่อยให้การถือศีลอดก็ดีการอยู่ในรอมฎอนก็ดีเนี่ยเอ่อมันมันหมดไปพร้อมๆกับ พร้อมๆกับอะไรพร้อมๆกับรอมฎอนนะครับมันควรจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้นะครับเอ่อผมจึงอยากจะให้ท่านนั้นเนี่ยเอ่อได้
ครับ ครับ
สรุปนะครับว่ารอมฎอนสอนอะไรกับเราบ้างหรือว่า
ครับ
ใน ในบอกว่า คือการที่เราจะถอดเขาเรียกว่า ถอดสลักหรือว่า
ครับ
ถอดบทเรียนนะครับจากรอมฎอนเนี่ยนะครับให้ท่านอาจารย์ได้ลำดับเรียบเรียง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ผมใช้คำว่าท่านอาจารย์อาจจะใช้คำว่า ถอดรหัสหรือถอดอะไรก็แล้วนะครับถอดบทเรียนแต่ผมจะบอกว่า
ครับครับ ครับเรียนนะครับ
ฮะรอม
ครับ
รอมฎอนสอนอะไรเราครับเชิญอาจารย์ครับครับ
ครับ ครับ
อ่า
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
พี่น้องผู้ เคารพทั้งหลายครับ การ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนหรือการมีเดือนรอมฎอนนี่ เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงสำหรับมุสลิมนะครับ
ครับอืม
เพราะว่าที่มุสลิมได้รับ ถ้าถือศีลอดอย่างครบถ้วน อย่างสุจริตใจเนี่ยได้รับอย่างมากมายมหาศาล
ครับ
มากกว่าที่เราคิดนะครับ
ครับเช่นครับ
อ่ามันในแง่ของศาสนาในแง่ทางโลก
ครับ
แง่สังคม
โอ้เยอะนะครับอืม
นะครับ มีทั้งระดับบุคคลระดับสังคมและระดับระดับโลกทั้งปวง
ครับ
ได้รับผลจากการถือศีลอดของเดือนรอมฎอนทั้งสิ้นเลยเพียงว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ตระหนัก
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวก่อนเนี่ยอาจารย์ลองลำดับที่ยังมีเรื่องทางมิติทางศาสนามิติทาง
เอาเรื่อง ครับ
สังคมนะครับนะครับมิติ
ครับ
ทางการแพทย์มิติอะไรต่างนานาเนี่ยอาจารย์ลำดับหน่อยที่ครับเพื่อว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะได้จะได้จารึกเอาไว้นะครับก่อนรอมฎอนจะจากไปครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับมีทุกอย่างนะประการแรกเดียวเราเอาเรื่องศาสนาก่อน
ครับ ครับครับอืม
เรื่องศาสนานี่นะครับ แทบจะเรียกว่าเราเนี่ยกลายเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
เพราะว่าอัลเลาะห์ได้อภัยโทษสำหรับผู้ที่ถือศีลอดด้วยความสุจริตใจแต่ละวันเนี่ย
ครับ
อย่างมากมายมหาศาล
ครับอืม
วันเดือนเดือนปีนี้เนี่ยเต็มสามสิบวัน
ฮะ
หมายความว่าอัลเลาะห์อภัยโทษครบถ้วนบริบูรณ์สามสิบวันโดยไม่ขาด
อืม ครับอืม
นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้รับอย่างมากมาย แทบจะเรียกว่าเรานี่คลีน
อืม
บริสุทธิ์ผุดผ่องจากบาป จากการอภัยโทษของพระองค์นั้นประการที่หนึ่งนะครับ
อ่า อืม
ประการที่สองผลบุญที่เราเราเราได้รับ จากการถือศีลอดเดือนรอมฎอนและการทำอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนทำความดีต่างๆนี่เราก็จะรับตอบแทนกันอย่างมากมาย
อืม
อย่างหลาย เรียกว่าหลายเท่าทีเดียวนะครับ ปกติในวันในโอกาสธรรมดาเนี่ยถ้าเราทำความดีอัลเลาะห์จะตอบแทนสิบเท่าตัว
ครับ
แต่ในเดือนรอมฎอนนี่หลายสิบเท่าตัวทีเดียวนะครับ
ครับอืม
ถ้าพี่น้องตระหนักตรงนี้พี่น้องจะภูมิใจที่พี่น้องจบการถือศีลอดในวันนี้ ด้วยความสุจริตใจพี่น้องจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งไต่ระดับสูงขึ้นไปในทางศาสนานี่คือสิ่งที่เราจะได้รับ และอัลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮ์โปรดปรานคนที่ถือศีลอด อัลลอฮ์ยังบอกว่าน้ำลายของคนถือศีลอดนั้นสำหรับพระองค์แล้วนี่ มีความหอมหวนมากกว่าชะมดเชียง
ครับอืม
และอัลลอฮ์ ถือว่า เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างพระองค์กับผู้ที่ถือศีลอด
ครับ
พระองค์จะตอบแทนนะด้วยพระองค์เองนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่สำหรับมุสลิมถ้ารู้นะครับถ้ารู้สิ่งนี้เนี่ย
ครับ ครับ อืม
พี่น้องที่ไม่ถือหรือลืมถือหรืออะไรก็แล้วแต่คงจะต้องเสียดายนะครับ
ครับอืม
ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราได้ไม่ได้ถือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คงจะต้องเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะครับอิสลามเปิดโอกาสให้มุสลิมเสมอ
อ่า อ่า
การเตาบัตกับอัลลอฮฺตะอาลานี่นะครับอัลลอฮฺจะรับเสมอถ้าเตาบัตด้วยความจริงใจและด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับศาสนาอิสลามนี่อัลลอฮฺเปิดกว้างมาก อัลลอฮฺปราณีมาก นะ
ครับ
แล้วก็อัลลอฮฺก็
อืม
ก็ก็เอ่อ เรียกว่าปรารถนาดี นะครับแล้วก็เมตตาปราณี
ครับอืม
กับมุสลิม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องโปรดพระมีความภาคภูมิใจ
ครับ
ที่พี่น้องกำลังจะ มา ถึงจุดสมบูรณ์ ของการถือศีลอด
ครับ
จุดสมบูรณ์ของการได้รับความเมตตาจากปราณีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและ จากการอภัยโทษของพระองค์แทบจะหมดสิ้นนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องจงรักษาความดีอันนี้ต่อไปจนกว่าจะเจอในรอมฎอนหน้านะครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
นี่เป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
เรื่องของศาสนานะครับเป็นเรื่องของศาสนา
ครับครับ ครับ
ครับ
แล้วต่อไปอาจจะมีมิติทางอื่นครับอาจารย์ครับทางทางทางไหนทางสังคมทางสังคม
แล้วถ้าเอาร่างกายก่อนอันนี้ตะกี้ทางจิตวิญญาณเนี่ยทางร่างกายนี่นะ
อ่า ครับ เอา ร่างกายครับร่างกายครับ
แทบ แพทย์ได้พิสูจน์ชัดเจนนะครับว่าการรักษาโรคที่ดีที่สุดนี่คือการถือศีลอด อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับกลุ่มแพทย์ทางเยอรมันทางยุโรปได้พบว่า
อ๋อ ครับ อืม
การถือศีลอดนี่เป็นการรักษาโรค อย่างดีที่สุดเพราะว่าเชื้อโรคต่างๆนั้นจะตายหายจากตัวเราไป
อืม
เนื่องจากลำไส้ของเรานั้นบางมันสะอาด
ครับ ครับ
จากการถือศีลอดเดือนรอมฎอน นี่เป็นเป็นเป็นข้อสรุปของคณะแพทย์ในเยอรมัน
ครับ
และญี่ปุ่นครับมีเขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมานะครับอยู่ที่ในมือผมนี่
อ๋อ ครับ ฮะ
เขียนว่าหิวยิ่งยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดี
โอ้ครับ
ยิ่งหิวสุขภาพดีนี่สุขภาพไม่ดีนะครับ
ฮะ ฮะ
อิ่มนี่สุขภาพไม่ดีแต่หิวนี่สุขภาพดี
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกนะครับด้วยตัวของเราเองเวลาเราหิวในเดือนรอมฎอนเนี่ยท้องของเราเนี่ยรู้สึกว่างรู้สึกบางรู้สึกสบาย
โอ้ครับ
หิวก็จริงแต่ว่ารู้สึกเบารู้สึกว่างนะครับรู้สึกสบาย
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ลำไส้ของเราอันนั้นเป็นสัญญาณเพราะว่าโรคต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากลำไส้ซะส่วนใหญ่
ครับอืม
เพราะฉะนั้นวันถือศีลอดเนี่ยคราบอะไรที่ติดจากลำไส้เนี่ยมันจะหายไปครับมันจะหายไปหมด
อืมครับอืม
ในที่สุด ทุกครั้งที่เราหลังจากเรือนรอมฎอนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสุขภาพของเราดีขึ้นครับอันนี้เป็นความจริง
ครับ ครับอ่าครับ
เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้อัลลอฮ์เป็นผู้ที่เมตตาปราณีการถือศีลอดนี่อัลลอฮ์ต้องการจะให้มุสลิมได้รับประโยชน์เต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
ทั้งในเรื่องจิตวิญญาณเรื่องร่างกายเรื่องของสังคม
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็เรื่องของโลกทั้งปวงนะครับ
ครับครับอันนี้มันก็หมายความว่าเอ่อนักการแพทย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยได้พิสูจน์คำสอนของท่านศาสดาบทหนึ่งที่บอกว่าซูมูตะซิฮูบอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงถือศีลอดเถอะแล้วพวกเจ้าทั้งหลายก็จะมีสุขภาพดีใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่านั่นเมื่อเมื่อพันสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับเอ่อนั่นแสดงให้เห็นว่า คำสอนขององค์ท่านศาสดาเนี่ยได้รับการดลมาจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยก็คือเป็นเป็นข้อเท็จจริงแน่นอนนะครับ
ใช่ ก็
แม้ครับครับอืม ครับ
คือเอ่อทางศาสนิกเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่ออ่านกุรอานปั๊บ แล้วรู้ว่านบีเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออก
ครับ
และพูดได้ถึงขนาดนี้พูดเรื่องถึงกำเนิดจักรวาลกำเนิดชีวิตอะไรต่ออะไรต่างๆนี้หมายว่ากุรอานไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์แน่นอน
อ่า อ่า ครับครับอืมอืม
จะ เป็น จากพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นคำกล่าวที่เหลือล้น
ครับ
ที่มนุษย์สมัยนั้นจะพูดได้นะครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้ศาสนิกเขาเชื่ออย่างนั้นโดยเฉพาะฝรั่ง
ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งหรือสองปีนะครับ
ครับ
อัลกุรอานเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในฝรั่งเศส
อ๋อเพราะ
อาจารย์เชื่อไหมครับในฝรั่งเศสปัจจุบันนี้มีมัสยิดมากกว่าในประเทศไทยนะ
ครับ อ๋องั้นเหรอครับ ฝรั่งเศสเนี่ยนะ <laughs> โอ้โห
ใช่ครับ
นี่เราไม่รู้เลยนะเนี่ยครับเออ
ขยายตัวเร็วมากแล้วก็แปลกแปลกก็คือว่าฝรั่งเศสพวกฝรั่งนี่ก็กลากแกล้งมุสลิมเหมือนกันนะทำร้ายร่างกายอะไรต่ออะไรแต่เขาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนี่มุสลิมยิ่งตียิ่งพองยิ่งตียิ่งขยายตัว
อืม มา อ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อพวกเราตีนี่
ถูกตียิ่งถูกตียิ่งขยายตัว
<laughs> อ่า
ขยายตัว จะมีมีจำนวนมากขึ้นเหมือนกับลูกบอลนะครับ
ครับ
ยิ่งตียิ่งพอง
มา อ๋อครับ
เขาพยายามตีพยายามทำลายทุกอย่าง
อ่า
นะทั้งร่างกายทั้งทางจิตใจแล้วก็แก้ไขคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
แล้วก็เขียนบทความโจมตีบิดเบือนต่างๆนานาแต่การเติบโตของอิสลามของมุสลิม
อืม ครับ
ไม่หยุดยั้ง
ครับครับ
กลับเร็วขึ้นนะครับอันนี้
อ่า ครับ
เอง เป็นพิสูจน์แล้วก็ตีพิมพ์ออกมาในวารสารของโลกผมก็เองก็อ่าน
ครับ
อันนี้นะครับอันนี้ก็แปลว่าศาสนาอิสลามไม่ใช่ศาสนาของมนุษย์นะครับ
อ่า ครับอืม
แม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมก็เชื่อว่าเป็นศาสนาไม่ใช่ของมนุษย์จะต้องมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาแน่นอนนะก็พวกเขานี่คือมุสลิม
ครับครับ อ่า ครับ
นะครับเนี่ยก็อย่างนี้
อ่าอ่าอ่าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
และใครที่อ่านคัมภีร์อัลกุรอานเมื่อก่อนเขาไม่อ่าน
ครับ
เขาได้แต่ด่าด่าด่ามุสลิมนะ
ครับ
ปัจจุบันนี้นี่นะครับพวกฝรั่งเริ่มอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเพราะอยากรู้เอ๊ะทำไมมุสลิมจึงถูกโจมตีทำไมมุสลิมจึงปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรแม้กระทั่งทำไมมุสลิมไม่กินหมูอะไรเนี่ยนะ
ครับ อ่า ครับอ่าอ่า
อืมและทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาอยากรู้
ครับ
พออยากรู้แล้วก็ซื้ออัลกุรอานมาอ่านพออ่านปั๊บเหมือนกับปลาติดเบ็ดครับอาจารย์พออ่านปั๊บ
อ๋อครับอืม
อิสลาม
ครับ
พออ่านปั๊บเข้ารับอิสลาม
อืม
อันนี้เรารู้แน่ว่าเป็น เป็นบารมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่บารมีของมนุษย์
อ่าอ่า ครับเป็นฮิดายะห์อัลลอฮ์ฮิดายะห์ให้อัลลอฮ์ฮิดายะห์ให้ครับ
นะครับเป็นการนำ ฮิดายะห์ ฮิดายะห์
แต่นี่อาจารย์อาจารย์ครับประเด็นก็คือว่าอยากจะให้อาจารย์เอ่อได้ได้ได้บอกกับพี่น้องเวลานี้เรากำลังพูดถึงเรื่องการเอ่อประโยชน์ที่เรารับได้จากเอ่อเรื่องของการเข้าสู่รอมฎอนอ่ะและเรื่องแพทย์เนี่ยค่อนค่อนข้างจะชัดเจนแต่ในเรื่องสังคมเนี่ยผมก็ดูแล้วว่ามีหลายอย่างอาจารย์ลองบอกให้ฟังหน่อยครับ
ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ในการถือศีลอดมีข้อห้าม
ครับ
มากมายหลายอย่างในเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการพูดจา
โอ้ครับอืม
นะ ในเรื่องพูดจานี่
ครับ อ่า
เห็นไหม ว่าใครด่าเราแรงขนาดไหนก็แล้วแต่อย่าด่าตอบแต่ให้บอกว่าฉันกำลังถือศีลอดใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ใช่ใช่ครับใช่ครับอินนีซออิมอินนีซออิมครับอืมอืม
ฉันกำลังถือศีลอด ตอบโต้ได้แค่นั้นฉันกำลังถือศีลอดไอ้ตรงนี้เป็นความดีของสังคมยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
อืม
อดข้าวอาหารเที่ยง อดขนม อดอะไรต่ออะไรวันหนึ่งนี่นะครับรวมคนทั้งโลกนี่มันประหยัดไปเท่าไหร่ครับ
โอ้ <laughs> ไม่ใคร
ประหยัดไปเท่าไหร่เกือบ สองพัน ล้านคนนี่
อ่า
ไม่กินอาหารมื้อเดียวมื้อเที่ยงนะครับประหยัดอาหารของโลกไปเยอะทีเดียว
อืม โอ
อันนี้เป็นคุณูปการ
้ อ่า
ที่โลกได้รับนะครับจากการนับถือศาสนาอิสลามของมุสลิมนะครับ
อ๋อ เออน่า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 คิดมากนะ <laughs> เอาเอากันว่าเอากันว่าเราประหยัดอาหารไป เอ่อเรียกว่าถ้าในในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเอ่อเอาคนสองเกือบสองพันล้านคนเนี่ยนะครับเอ่อมา
การของการคน
ครับอืม
มาคูณ
อ่ามาคูณนะครับอืมอืมน่าน่าสนใจมากครับนะครับเชิญครับต่อครับ
ก็จะ ประหยัดเนื้อ กี่ล้านกิโลประหยัดปลาประหยัดน้ำ
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่
ครับอืม
ซึ่งโลกไม่ได้ตระหนักอันนี้
ครับอืมอืมอืมครับ
นะ เดี๋ยวนี้มีคนตระหนักแล้วว่าการถือศีลอดของมุสลิมนี่มันให้ประโยชน์มากมาย
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่างทางร่างกายนี่ฤาษีนี่เขาต้องหลักเดียวกันนะครับฤาษีของ
ครับอ๋อ ฤาษีเขาก็อดอาหารเหมือนกันนะครับอืม
อินเดียเนี่ย นี่ใช้หลักเดียวกันนะ
ครับ
ใช้หลักเดียวกันเลยนะครับหลักความหิว
แม้แม้การจะ การจะตรัสรู้เนี่ยอ่าใช่ไหมก็ก็จะต้องต้องเอ่อจะต้องอดอาหารเหมือนกันนะครับ
หลัก ต้องอดอาหารนะครับจะต้อง
ครับอืมอืม
จะต้องอดอาหารนะครับปราศจากท้องอะไรที่มันเต็มไปด้วยอาหารที่
อืม
มันมีประโยชน์อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับตราบใดที่มีอาหารเต็มท้อง
ครับอืม ครับ
จะรู้อะไรซึ่งไม่ได้นะอึดอัดมั่งอะไรมั่งอะไรต่ออะไรต่างๆนานา
ครับ
ไม่ปลอดโปร่งว่าอย่างเดิมนะครับ
ครับอ่า
นะนี่
ครับ
ต่อสังคมต่อสังคมที่เห็นชัดเจนนะครับ
ครับ ครับอ่า
อาจารย์ครับ
ครับ
คนที่มี รายได้เดือนละ หนึ่งแสนบาทนี่
ครับ
เคยอดอาหารไหม
อ๋อครับอืมอืม
เคยอด เพราะเคย เคยอดอาหารไม่เคยอด
อ่า บางไม่เคยอด
พอเป็นมุสลิม
ครับมาอ่า
ต้องอด
อืมอืมอืม
แล้วก็ประหลาดใจตรงนี้เอ๊ะมุสลิมอดกันได้ไรเนี่ย
อ่า
อดข้าว
อืม
อดอาหารอดน้ำแม้กระทั่งหยดเดียวก็เข้าไปลำคอไม่ได้
อืม
ถามว่าพวกคุณทำได้ไหมผมผมคิดว่าผมทำไม่ได้หรอก แต่มุสลิมทำแล้วมาเป็นเวลา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าปี
ครับ
ได้ทำแบบนี้ตั้งเด็กอายุสิบขวบ
อืม
จนถึงผู้เก่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
ครับอืม
แต่มีก็มีกรณียกเว้นก็มีนะในกรณีที่มีปัญหา
ครับ ครับ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บมีการยกเว้นแล้วก็ให้ถือชดใช้หลังนะครับ
อ่าครับ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย สรุปแน่ชัดนะครับอย่างชัดเจน
ว่า
ว่าฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาถือศีลอดวันละอาทิตย์ละสองวัน
โอ้ครับอืมอืมอืม
ไม่ใช่มุสลิม เพื่อรักษาสุขภาพ
อันนี้เขาเขา
อาทิตย์ละสองวัน
ครับเขาเขาเขาถือศีลอดเพื่อเพื่อต้องการที่จะเอ่อ
เขา เขาเจอ ก็เจอ
ครับรัก
คืออดอาหารอ่ะ
อ่ารักษาสุขภาพอืมอ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ศีลอด เพื่อ อาทิตย์ละสองวันแล้วก็ได้ผล
โอ้ครับอืม
ครับ ได้ผลเพราะอะไรเพราะว่าตอนศีลอดเนี่ยนะครับร่างกายมันชะลอการทำงาน
อื อืมอืมครับ
ไม่วิ่งเร็วเหมือนเหมือนปกตินะชะลอ
ครับอืม
ลงการทำงานเพื่อสะสมพลังในการที่จะวิ่งต่อไปนะครับ
ครับอ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันชะลอสะสมกำลังนะครับฟื้นฟูกำลังนะครับทุกส่วนร่างกายของเราพอเลิกเลิกถือศีลอดก็เริ่มต้นใหม่
ครับ อืมอืม ครับ
แต่ถ้าไม่ถือศีลอด ทั้งปีทั้งชาติทำงานกันหนักนะครับ
อ่า
ร่างกายของเราเนี่ยทำงานแบบหนักทุกวันแบบรถวิ่งเร็ว
อืม
สองร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะครับตลอดเวลาอย่างนี้เนี่ยเครื่องก็ย่อมย่อมย่อมโทรมนะครับ
ฮะครับ
อืมทรุดโทรมย่อมทรุดโทรม อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
เรามุสลิมเราเชื่อแน่ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ย ดูดูแล้วก็มัน ค่อนข้างจะทารุณแต่ไม่ใช่มันเป็นความปราณีของพระองค์ต่างหาก
ครับ อืม
ปราณีโดยวิธีนี้นี่สิ่งที่เราจะได้รับเนี่ย มากมายมหาศาล
ครับ
ทั้งในแง่จิตวิญญาณในแง่ร่างกายและในแง่สังคมทั้งปวง ทำให้สังคมเห็นความเท่าเทียม
อ่า
คุณจะมีรายได้พันล้าน ร้อยล้าน สิบล้าน หนึ่งล้าน หรือ พันบาทเนี่ย ในตอนถือศีลอดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเท่าเทียมคุณอดอาหารเท่ากัน และคนที่ไม่เคยอด เพราะความร่ำรวยจะเริ่มตระหนัก
ครับอืม
จะเริ่มตระหนักว่าเอ๊ะการถือศีลอดเนี่ยที่จริงมันก็ดี
เออ
นะครับ
อืม
ให้ตัวเบา ทำให้ลำไส้สะอาด
ครับ
นะ เขาทึ่งใจเมื่อก่อนเขาทึ่งใจเว้ยทำไมมุสลิมถึงถือศีลอดบ้าหรือยังไงอ่ะ
<laughs>
ในที่สุด <laughs> ในที่สุด
ฮะ
เราก็บอกว่า เราถือศีลอดเราอดอาหารอดน้ำ อดทุกสิ่งทุกอย่างมีความอ่อนเพลีย แต่เราทำเพื่อพระผู้เป็นเจ้า
คือคือคือตรงเนี้ยผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังได้
นะครับ
เอ่อท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสในเรื่องนี้ไว้แล้วว่าบางเรื่องเนี่ยเอ่อในสายตาของเราเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บรรจุได้ประจุความดีเอาไว้เยอะอย่างอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าฟาอาซาอันตักรฮูชัยอันวะยัจอัลลอฮุฟีฮิค็อยรันกะซีรอ
ใช่ อ่ะ
ว่า
ใช่เลย
ในส่วนซึ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยได้ได้มองด้วยสายตาเผินๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นสิ่งไม่ดีวะยะอัลลอฮุฟีคอยรันกะซีรอแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บรรจุสิ่งที่ท่านบอกว่าไม่ดีนั้นน่ะมันมีความดีไว้มากมายเหลือเกินนะครับ
มากมายนะแล้ว
นะครับนี่นี่
อัลลอฮ์ไม่มีคุณสมบัติ
ครับ
อัลลอฮ์ไม่มีคุณสมบัติของความทารุณนะครับ
ครับอืม
มีคุณสมบัติแต่ความปราณีเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
การที่อัลลอฮ์ให้ถือศีลอดเนี่ย
ครับ
เพื่อแลกเปลี่ยน
ครับ
เพื่อความปราณีของพระองค์ที่จะให้เกิดคุณค่าทั้งจิตวิญญาณและร่างกายแก่มนุษย์
ครับ อืม
ปากเราก็สะอาดนะต้องถือศีลอดนะ
ครับอ่า อ่า
ไม่ด่าคนนั้นไม่นินทาคนนี้อะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ปีละหนึ่งเดือนนี่นะครับ
ครับ
เราสะอาด
ครับ
พอถือศีลอดบทปั๊บเราถูกยกระดับในทางศาสนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับอืม
ผลบุญที่ได้รับ แล้วก็การอภัยโทษที่ได้รับนี่นะครับอย่างมากมายมหาศาลเรานี่ถูกยกระดับทางศาสนา
ครับ ฮะ
ไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าถอยหลังนะ
ครับอืม
อย่าถอยหลัง
ฮะ
นะ
ครับเออ
พระธรรมดาก็บอกถอยหลังเข้าคลองนะแต่ภาษาอีสานก็ว่าถอยหลังลงนรก
ครับ <laughs> ครับอ๋อ <laughs> อ่า
อย่าถอยหลังครับ ดีขึ้นกว่า
อ่า ครับครับอาจารย์ครับเอ่อผมคิดว่าเอ่อเพียงเท่านี้เนี่ยอ่าภาพที่เห็นเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนแม้ว่าจะมีมากมายเอ่อที่เอ่อที่เราจะกล่าวถึงนะครับแต่ว่าด้วยเวลาอันจำกัดอาจารย์ครับเอ่อผมอยากจะสรุปที่อาจารย์ได้ได้อธิบายเอาไว้นะครับเอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ได้ได้พูดอะไรเอ่อส่งท้ายเอ่อในการเอ่อรอมฎอนสักเล็กน้อยผมผมอย่างนี้นะครับว่าการที่เราเข้ามาสู่รอมฎอนเนี่ยรอมฎอนได้เอ่อได้ให้อะไรกับเราหรือรอมฎอนสอนเราเนี่ยจำนวนมากทางด้านศาสนาทางด้านสุขภาวะนะครับเอ่อทางด้านสังคมและสังคมนี่ก็จะแบ่งออกเป็นสังคมโดยส่วนรวมหรือแม้แต่เอ่อบุคเอ่อปัจเจกบุคคลนะครับเขาก็ได้รับประโยชน์ทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าในทางศาสนาเนี่ยมีมากมายนะครับก็คือว่า
ไป ครับ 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 มาก
เป็นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงให้อภัยนะครับผลบุญในการปฏิบัติก็จะเป็นทวีคูณนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็การพิจารณาให้ส่วนเอ่อผลบุญในการถือศีลอดจะมากหรือน้อยเนี่ยเอ่อใครจะไปแทรกแซงไม่ได้นะครับพระองค์ทรง
ใช่ ใช่
เมตตาเพียงพระองค์เดียวนะครับไม่ได้มีกฎเกณฑ์แน่นอนว่าได้ยี่สิบได้ห้าสิบได้ร้อยไม่ไม่ครับนะครับ
ครับมากมหาศาล
อันนี้เป็นกรณีเขาเรียกว่าลามาซีละละอัสซามูลามาซีละละคือการถือศีลอดเนี่ยมันไม่มีอะไรเทียบเลยในเรื่องอิบาดะห์นะครับนะครับเพราะเป็นอย่างเดียวที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงบอกว่าเราจะให้เขาเองนะครับนะ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
อ่านะครับแล้วก็เอ่อ
ใช่ แล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับอีกหนึ่งครับ
ครับ ฮะ
สร้างความอดกลั้น
อ๋อใช่
ผู้ถือศีล
ครับ
มีความอดกลั้นนะครับ
ครับครับ
นะครับ
อ่าก็หมายความว่าได้อ่ามีความอดกลั้นนะความอดกลั้นคืออดทนเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้หลายอย่างนะนะ
ว่า หลายอย่างอดกลั้น
เพราะการ การอดกลั้นการอดทนเนี่ยทำให้เกิดปัญญาแปลว่ามันได้กับตัวเองนะครับได้ผลประโยชน์ตัวเองและการอดกลั้นเนี่ยไม่ตอบโต้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำให้มันเอ่อไปทำผู้ทำร้ายคนอื่นมันก็ได้ประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
ใช่ใช่ ได้ประโยชน์
นะได้ประโยชน์
ต่อตัวเองนะครับ
ครับ ทั้งตัวเอง
ก็ลองฟังสิเวลาเขาด่าเราเนี่ย
ครับ ครับมา
เวลาเขาด่าเราปกติเราด่าตอบนะ
ครับ
แต่ในรอมฎอนเนี่ยเขาด่าเราปั๊บเราบอกว่าเรากำลังถือศีลอด
<laughs> นะ
นี่อดกลั้นขนาดไหนจะได้พูดคำนี้
ครับ อันเนี้ย
กลั้นขนาดไหน
มันสุดยอดแหละสุดยอดเนี่ยนะครับ
ครับ
และพี่น้องครับผมผมคงจะ สรุปไว้เท่านี้นะครับเรื่องทางการแพทย์เนี่ยก็มีทุกอย่างในเรื่องของ ท่านอาจารย์ดร.ได้บอกไว้แล้วว่ามันเป็นการชำระลำไส้เหมือนเหมือนดีท็อกนะครับเรื่องของลำไส้มาทำให้มีความสะอาดและในด้านสังคมนั้น
ครับครับ ครับ
มากมายเหลือเกินนะครับมีการประหยัดมีการทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ให้ร้ายกับคนอื่นนะครับ
อ่า
มันจะเป็นคุณกับตัวเองและกับคุณกับตัวอื่นด้วยนะครับ
เท่าเทียม
ครับเท่าเทียม
เท่าเทียมอย่างแท้จริงอยู่ตรง
แล้วก็ มีความเท่าเทียมนะครับจะมีเงินร้อยล้านจะมีเงินห้าสิบบาทเนี่ยมันก็หิวเท่ากันนะครับเนี่ย
อย่างแท้จริง ครับ
มันก็มีความเท่าเทียมและข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นการรักษาเวลานะครับได้เวลานะเวลาเริ่มถือเวลา
ครับ ใช่ ใช่
ไม่ไม่นบีจึงบอกว่าพอได้เวลาก็ต้องรีบแก้นะครับอะไรทำนองเนี้ยมันเป็นการบอกให้รู้ว่า
ใช่ ใช่
เวลามันมีความเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมขอบคุณท่าน ท่านอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับพอดีจะใกล้เวลา
ครับไม่เป็นไรครับ
ละสิ้นอดแล้วนะครับผมขอขอบคุณนะครับที่ได้มาปิดท้ายรายการฮ็อดไลน์
ครับ ครับ
รอมฏอนในปีนี้ครับขอบคุณอาจารย์มากครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
เดี๋ยวกันครับ สลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับพอดีไม่ได้ ไม่ได้ ได้ อะไรครับไม่ได้ ลากัน โดยท่านท่านก็มีเวลาน้อยวันนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านะครับลองดูเวลาหน่อยครับเท่าไหร่ฮะ สามสิบก็อ๋อสามสิบเจ็ดนะครับเวลาสามสิบเจ็ดแหมผมเนี่ยไปดูดูผิดนะครับ ผมขอทบทวนกันนิดนึงนะครับเพราะว่า มีเวลาอยู่เล็กน้อยอยากให้ให้อาจารย์ ดรนะครับอารงค์ได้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 ลาท่านผู้ฟังแล้วก็มีอะไรจะบอกท่านผู้ฟังก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าผมดูเวลาผิดไปนิดมีเวลาอีกหน่อยนึงนะอยากจะให้อาจารย์ได้ได้ได้บอกกับพี่น้องทั้งหลายว่ารอมฎอนเนี่ยนะครับมันสำคัญยังไงนะครับดังที่กล่าวไปแล้วแล้วก็จะฝากอะไรสำหรับในวันอีดพวกนี้ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 ครับที่สำคัญที่สุดขอแสดงความยินดี กับพี่น้องทั้งหลายที่ได้ ผ่านเดือนรอมฎอนด้วยความ ดีด้วยสวัสดิภาพและก็สิ่งที่พี่น้องได้รับนั้นนะมีทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
และที่มองไม่เห็นอัลลอฮ์ให้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายมหาศาลสุดที่จะขนาดนับ
ครับ
พี่น้องโปรดภูมิใจตรงนี้โปรดขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลาที่ให้พี่น้องได้ถือศีลอดจนครบสามสิบวัน
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นะครับและ ครับครับก็คงจะจบเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ อาจารย์ ดอกเตอร อารงค์สุทธาศาสตร์นะครับท่านเป็นเรียกว่าเป็น บุคลากรอาวุโสในสังคมมุสลิมของเรานะครับท่านเป็นอาจารย์อยู่หลายมหาวิทยาลัยนะครับ